ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับครูน้ำค้างนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาพบกับหน่วยใหม่คือหน่วยที่สองนะคะ ที่ว่าด้วยเรื่องการดำรงชีวิตของพืช ก่อนหน้านี้นะคะ เรารู้จักกับเซลล์ไปแล้วถูกต้องไหมคะ เราก็มาเจาะลึกลงไปที่ชีวิตของพืชว่าพืชเนี่ยเขาอยู่กันยังไงนะคะ เขาได้อาหารจากไหน และเขาสังเคราะห์ด้วยแสงหรือปรุงอาหารเนี่ยด้วยวิธีอะไรอ่าทีเนี้ยจะมีอะไรเยอะมากเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่ ดังนั้นนะคะ เราก็จะมาดูว่าเมื่อเราเรียนไปแล้วในเรื่องนี้เราต้องได้อะไรบ้าง ต้องรู้อะไรบ้าง ต้องทำอะไรได้บ้างอ่ะมาดูข้อแรกเลยนะคะ ตัวชี้วัดข้อแรกหนูต้องทำอะไรได้บ้างหนึ่งค่ะ อธิบายกระบวนการแพร่และออสโมซิสนะคะ จากหลักฐานเชิงประจักษ์ก็คือเห็นได้ชัดเจนนะคะ และยกตัวอย่างการแพร่และออสโมซิสในชีวิตประจำวันได้เห็นไหมคะ เราเน้นการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองบอกว่าระบุปัจจัยนะคะที่จำเป็นในการสังเคราะห์ด้วยแสงและผลิตนะคะ ผลผลิตที่เกิดขึ้นจากการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ในเชิงประจักษ์ก็คือมีการทดลอง มีการพิสูจน์นะคะให้เห็นได้ชัดเจนนะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ อธิบายความสำคัญของการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ ของพืชเนี่ยนะคะ มีผลต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมอย่างไรนะคะ มันจะเป็นเหมือนกับลูกโซ่เลยค่ะ มันเกี่ยวเนื่องกันไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สี่บอกว่าตระหนักในคุณค่านะคะ ของพืชที่มีต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมโดยนะคะ ร่วมกันปลูกนะคะ ดูแลรักษาต้นไม้ในโรงเรียนและชุมชน อันนี้ได้เอาไปใช้แน่ๆ ความรู้เหล่านี้นะคะ เราจะทำให้โลกของเรากลายเป็นสีเขียวนะคะอ่าต่อไปค่ะ ดูข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้าบรรยายนะคะ ลักษณะและหน้าที่ของไซเลมและโฟลเอม หลายคนว่า เอ๊ะ มันคืออะไร เดี๋ยวเราจะไปรู้จักกับเขากันนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่หกนะคะ เขียนแผนภาพนะคะ บรรยายทิศทาง การลำเลียงสารในอะไรคะไซเลมและโฟลเอมของพืชนะคะข้อที่เจ็ดอธิบายการสืบพันธุ์แบบอะไรคะแบบอาศัยเพศและไม่อาศัยเพศของพืชดอกต้องย้ำนะคะว่าของพืชดอกเพราะว่าพืชจริงๆเนี่ยจะมีหลายเลเวลหลายระดับหลายรูปแบบหลายกลุ่มนะคะอันนี้เราเจาะจงไปที่พืชดอกนะคะอ่าต่อไปค่ะ ข้อที่แปดตระหนักถึงความสำคัญของสัตว์ที่ช่วยในการถ่ายเรนูของพืชดอกนะคะโดยการไม่ทำลายชีวิตของสัตว์ที่ช่วยในการถ่ายเรนูนะคะหลายคนบอกว่าเอ๊ะคือใครเดี๋ยวเราไปรู้จักกับเขากันว่าเขาทำหน้าที่สำคัญมากเขาเป็นพ่อสื่อเขาเป็นแม่สื่อนะคะที่จะทำให้เกสรเนี่ยผสมกันนะคะต่อไปค่ะข้อที่เก้านะคะอธิบายความสำคัญของธาตุอาหารบางชนิดที่มีผลต่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของพืชนะคะแล้วก็ข้อที่สิบก็คือเลือกปุ๋ยนะคะที่มีธาตุอาหารที่เหมาะสมกับพืชในสถานการณ์ที่กำหนดให้อันนี้อาจจะต้องมีการอะไรคะจำลองสถานการณ์แล้วเรามาแก้ไขปัญหากันเนาะนะคะต่อไปค่ะข้อสิบเอ็ดนะคะอธิบายลักษณะโครงสร้างของดอกที่มีอะไรคะส่วนทำให้เกิดการถ่ายเรนูรวมทั้งบรรยายการปฏิสนธิของพืชดอกการเกิดผลนะคะและเมล็ดการกระจายเมล็ดและการงอกของเมล็ดโอ้โหเยอะมากกิจกรรม activity เราเยอะมากๆในบทนี้นะคะต่อไปค่ะข้อสิบสองนะคะเลือกนะคะวิธีการในการขยายพันธุ์พืชให้เหมาะสมกับความต้องการของมนุษย์โดยใช้ความรู้เกี่ยวกับการสืบพันธุ์ของพืชอ่าไม่จบแค่นี้นะคะบอกแล้วว่าเยอะนะคะอ่ะข้อที่สิบสามนะคะอธิบายความสำคัญของเทคโนโลยีนะคะในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเราเรียกว่าอะไรคะ tissue culture ใช่ไหมนะคะเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อของพืชนะคะใช้ประโยชน์อย่างไรนะคะใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆเดี๋ยวก็มาเจาะลึกกันว่าใช้อะไรได้บ้างและข้อสุดท้ายนะคะในเรื่องของอะไรคะการตระหนักถึงประโยชน์ในการขยายพันธุ์พืชนะคะโดยนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันเน้นการนำไปใช้สุดๆเลยนะคะสำหรับเนื้อหาในเรื่องนี้ถ้าเอาไปใช้ได้จริงนะจะดีมากเลิศที่สุดอ่าทีนี้เรามาดูในบทนี้จากตัวชี้วัดที่เราเล่าไปทั้งหมดเลยนะคะเราจะต้องแบ่งเนื้อหาที่เราจะต้องเรียนในหัวข้อต่างๆมีทั้งหมดเจ็ดหัวข้อดังนี้ลูกนะคะหัวข้อใหญ่ๆของเราคืออะไรคะการดำรงชีวิตของพืชนะคะและแยกย่อยออกมาเจ็ดหัวข้อหัวข้อที่หนึ่งคืออะไรคะการลำเลียงในพืชการแพร่และออสโมซิสนะคะข้อที่สองคืออะไรคะเนื้อเยื่อลำเลียงน้ำและเนื้อเยื่อลำเลียงอาหารในพืชใบเลี้ยงคู่และพืชใบเลี้ยงเดียวนะคะต่อไปอันดับที่สามค่ะข้อที่สามนะคะการสังเคราะห์ด้วยแสง แล้วลงไปที่ลำดับที่สี่ข้อที่สี่ความสำคัญของกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเราเน้นคำว่ากระบวนการเพราะว่ามันมีขั้นตอนหลายๆขั้นตอนนะคะต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วต่อไปที่หัวข้อที่ห้าข้อที่ห้าบอกว่าการสืบพันธุ์นะคะและการตอบสนองต่อสิ่งเร้าของพืชนะคะข้อที่หกนะคะธาตุอาหารที่มีผลต่อการเจริญเติบโตนะคะและการดำรงชีวิตของพืชและสุดท้ายหัวข้อที่เจ็ดนะคะหัวข้อที่เจ็ดจะเป็นเทคโนโลยีชีวภาพคำว่าชีวะคือสิ่งมีชีวิตนะคะเพื่อเพิ่มผลผลิตของพืชในท้องถิ่นอ่ะจริงๆแล้วในท้องถิ่นเนี่ยก็ไม่ได้กำหนดนะว่าต้องเป็นบ้านของเราโรงเรียนของเราชุมชนของเราอาจจะเป็นประเทศของเราเลยก็ว่าได้นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูหัวข้อแรกกันนะคะหัวข้อแรกก็คือนะคะการลำเลียงในพืชนะคะการแพร่และการออสโมซิสนะคะดูด้านหลังเห็นอะไรไหมมันคือทุ่งนาเนาะแล้วก็เห็นน้ำด้วยนะคะครูนะคะเอาภาพนี้มาให้ดูเนี่ยมันมีความหมายนะไม่ใช่ว่ามาลอยๆเอาให้สวยๆไม่ใช่นะคะอยากให้รู้ว่าข้าวเนี่ยมันเจริญเติบโตมันต้องอาศัยน้ำที่อยู่ข้างล่างแล้วเขามีกระบวนการในการนำไปใช้อย่างไรอ่ามาดูอ่าภาพนี้จะเห็นได้ชัดเจนจริงๆแล้วมันคือต้นเทียนถูกไหมแต่ว่าจริงๆไม่ได้ถามว่าต้นอะไรนะคะแต่จะถามว่าสองต้นนี้สองกระถางนี้เป็นพืชชนิดเดียวกันนะคะแต่ว่าลักษณะที่มันแสดงออกมันไม่เหมือนกันเลยอะนะคะตัวที่เป็นอะไรคะภาพซ้ายมือกับภาพขวามือต่างกันยังไงลูกภาพซ้ายโอ้โหสดสดชื่นสดชื่นนะคะสดชื่นนะคะเบิกบานนะคะและภาพขวามือคืออะไรโอ้เหี่ยวแห้งจังเลยตอบได้ไหมเพราะอะไรหลายคนบอกว่าเอ๊ะหรือว่าเราขี้เกียจไม่ได้รดน้ำเอ๊ะหรือว่าธาตุอาหารที่จำเป็นมันไม่มีอ่าทีนี้หลายคนก็จะเกิดคำถามนะคะเกิดคำถามหนูคิดคำถามไว้เยอะๆนะคะเพื่อที่จะหาคำตอบในบทนี้กันเนาะลิสต์ไว้เลยว่าหนูสงสัยอะไรจากภาพนี้อ่าต่อไปค่ะเรามาดูนะคะส่วนประกอบของพืชที่สำคัญสำคัญนะคะว่ามีอะไรบ้างหลายๆคนเรียนมาตั้งแต่ประถมแล้วนะคะที่ส่วนประกอบของพืชหลักๆมีอะไรนะคะเราไล่มาจากข้างล่างขึ้นข้างบนเลยลูกนะคะข้างล่างคืออะไรคะรากพืช นะคะรากพืชหรือว่ารูทเนี่ยแหละค่ะนะคะเขาทำหน้าที่อะไรจริงๆแล้วมันมีเยอะกว่านี้นะคะวันนี้เราจะมาขยี้กันในเรื่องของคำว่ารากนะคะอ่ะรากพืชหน้าที่หลักของเขาคือยึดลำต้นนะคะดูดน้ำและอะไรคะธาตุอาหารจากดินนะคะไปให้ลำต้นเนี่ยได้เจริญเติบโตเอาวัตถุดิบขึ้นไปให้ในการปรุงอาหารหรือการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะต่อไปขึ้นไปเป็นลำต้นจริงๆแล้วลำต้นก็คือเป็นเหมือนกับทางผ่านนะคะแต่ว่าทางผ่านนี้ก็มีหน้าที่อีกคือทำหน้าที่ชูกิ่งชูก้านชูใบนะคะเพื่อที่จะรับแสงเพื่อแสงนี้จะได้มาใช้เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดนะคะกระบวนการสร้างอาหาร นะคะแล้วขึ้นไปอีกนิดนึงก็คือใบนะคะใบหน้าที่ของเขาคืออะไรลูกหน้าที่ของเขาก็คือสร้างอาหารนะคะเป็นแหล่งที่เป็นห้องครัวเลยค่ะของต้นนะคะสร้างอาหารดังนั้นใบเนี่ยจะต้องมีจำนวนเยอะๆเลยเพื่อที่สร้างอาหารให้ต้นพืชต้นนั้นนะคะหลายๆคนหลายๆคนก็จะเห็นว่าใบเนี่ยจะมีแบบต่างๆชนิดใบก็ต่างกันถ้าเราเรียนสูงๆขึ้นไปโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าใบไม้จะมีความวาไรตี้ขนาดนี้เยอะขนาดนี้นะคะแต่วันนี้เราให้ดูแค่ว่าใบทั่วไปเนี่ยมีหน้าที่ในการสร้างอาหารต่อไปค่ะตัวที่เป็นดอกนะคะดอกตรงนี้นะคะสำคัญมากนะคะในการดำรงเผ่าพันธุ์ของพืชชนิดนั้นๆเพราะอะไรลูกเพราะดอกทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์วงเล็บนะคะเป็นการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะคะเป็นการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศเพราะว่าถ้าเป็นการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศก็จะใช้ส่วนอื่นๆก็ได้นอกเหนือจากดอกนะอ้าวต่อไปนะคะเรามาดูนะคะในการที่จะลำเลียงนะคะอาหารของพืชนะคะธาตุอาหารของพืชแล้วก็น้ำเนี่ยส่วนสำคัญที่สุดครูบอกแล้วว่าเราจะมาดูส่วนที่สำคัญส่วนหลักวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องรากอย่างละเอียดเรื่องรากนะคะอย่างละเอียดเลยนะคะรากทำหน้าที่อะไรลูกใช้นะคะในการทำหน้าที่ลำเลียงนะคะน้ำนะคะและธาตุอาหารจากบริเวณไหนคะบริเวณดินที่อยู่รอบๆนะคะแล้วเอามาใช้ในการสังเคราะห์ด้วยแสงนะเสร็จแล้วทำไงคะรากเนี่ยนะคะเขาก็จะมีขนรากนะขนรากขนรากก็คือเป็นลักษณะที่มีความละเอียดอ่อนนุ่มนะคะเขาบอกว่ามีความยาวเนี่ยประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง เซนติเมตรเท่านั้นเองจริงๆอาจจะเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะแล้วแต่ชนิดของพืชด้วยนะคะแต่จะเห็นชัดเจนนะคะก็คือถ้าสมมุติว่าเราเพาะนะคะเมล็ดอะไรสักอย่าง แล้วเราลองใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องลงไปหนูจะเห็นว่าขนรากจะมีอยู่เยอะแยะตรงบริเวณที่เหนือจากนะคะหมวกรากหรือปลายรากขึ้นไปนะคะมีความสำคัญอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันเนาะในแต่ละส่วนนะคะส่วนแรกเลยเราจะพูดก็คือลักษณะที่เป็นหมวกรากคำว่า root cap cap ก็คือหมวกของเราเนี่ยแหละนะคะหมวกแก๊ปของเราเนี่ยใช่ไหมนะคะเป็น root cap นะคะลักษณะจะเป็นเซลล์พาเรนคิมาก็คือมีการเรียงตัวกันอยู่แบบหลวมๆนะคะค่อนข้างบางนะคะแล้วก็มีแวคิวโอขนาดใหญ่ดังนั้นถ้ามีแวคิวโอจำได้ไหมแวคิวโอทำหน้าที่อะไรมีการเก็บสารอยู่ข้างในใช่ไหมแล้วก็มีการผลิตนะคะสารเมือกซึ่งสารเมือกเนี่ยช่วยในการอะไรคะชอนไชเพื่อที่จะเลื้อยไปหาความชื้นเลื้อยไปหาธาตุอาหารนะคะแล้วก็ดูดซึมขึ้นมานะคะอันนี้ก็คือเป็นลักษณะที่เขาเป็นตัวช่วยในการชอนไชนะคะแล้วก็ป้องกันอันตรายของรากและส่วนที่อยู่เหนือขึ้นไปของต้นพืชด้วยนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูส่วนที่เป็นส่วนละเอียดละเอียดนะคะของรากกันก็คือส่วนที่เราเรียกว่าขนรากหรือว่า root hair root hair ก็คือขนไงนะคะก็คือลักษณะที่เป็นส่วนเล็กๆเส้นเล็กๆที่อยู่ รอบๆนะคะรากที่เหนือจาก root cap ขึ้นมานะคะจะเป็นลักษณะเป็นฝอยๆนะคะอยู่บริเวณรอบๆเลยเพื่อเพิ่มพื้นที่นะคะในการสัมผัสทั้งน้ำแล้วก็ธาตุอาหารที่อยู่ในดินให้มากขึ้นนะคะดังนั้นถ้ามีเยอะยิ่งเยอะยิ่งดีถูกต้องไหมคะยิ่งเยอะยิ่งดีบางคนบอกอ๋อเดี๋ยวหนูไปไปขูดออกดีกว่าเพราะมันเยอะแล้วมันดูรกมันไม่สวยอ่ะไม่ได้นะคะเพราะว่านะคะเขามีความสำคัญเขามีเขาเรียกว่าอะไรนะมีความหมายใช่ไหมคะมีความหมายคือไม่ใช่แบบอยู่เฉยๆแล้วมารกๆไม่ใช่แต่ที่รกๆของเขาคือทำหน้าที่ในการเพิ่มพื้นที่ผิวสัมผัสนะคะของน้ำแล้วก็ธาตุอาหารในดินนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้รากโดยทั่วไปอันนี้ครูพูดถึงในลักษณะรากโดยทั่วไปนะคะก็คือเป็นลักษณะที่ยืดลงไปในดินและทำหน้าที่อะไรคะดูดซึมดูดซับนะคะน้ำแล้วก็ธาตุอาหารที่อยู่ในดินขึ้นมาเพื่อที่จะมาใช้ในการสร้างอาหารหรือบางทีอาจจะทำหน้าที่มากกว่านั้นได้รับมอบหมายให้มีความพิเศษนะคะซึ่งในความพิเศษนั้นยกตัวอย่างเช่นในการสะสมอาหารก็คือเป็นหัวนะคะเป็นลักษณะเป็นหัวหลายๆคนก็ขึ้นมาในหัวแล้วว่าจะต้องเป็นอะไรนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปดูรายละเอียดกันเพราะว่ารากที่ครูเอามายกตัวอย่างในวันนี้ไม่ใช่เฉพาะสะสมอาหารเท่านั้นนะมีหลากหลายมากบางคนบอกโอ้จริงหรอนะคะถ้าหนูรู้วันนี้นะหนูจะว้าวมากเพราะอะไรรากมันมีความสำคัญมากกว่านะคะในการดูดน้ำแล้วก็นะคะดูดธาตุอาหารในดินด้วยนะอ้าวทีนี้อันนี้เราจะพูดถึงหน้าที่หลักของเขาก่อนหน้าที่หลักก็คือดูดซับนะคะ absorption นะคะลำเลียง transportation นะคะยึดนะคะ anchorage นะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นการสร้างฮอร์โมนบางชนิดนะคะอาจจะมีพวกที่เป็นออกซินนะคะตัวที่ทำหน้าที่ในการขยายเซลล์ที่อยู่บริเวณหมวกรากบริเวณปลายรากนะคะอ่ะทีนี้เรามาดู รากจริงๆแล้วเนี่ยนะคะมันก็จะมีรากที่แบ่งชนิดออกมาโดยทั่วไปเลยนะคะพืชโดยทั่วไปอะค่ะนะคะจะมีรากแก้วหรือเราเรียกว่า primary root คำว่า primary ก็คือต้นๆแรกๆเริ่มต้นนะคะ tap root เราก็เรียกคือมันเริ่มจากตัวที่เป็นเซลล์เริ่มต้น original เลยก็คือตัวที่เป็น radicle radicle คือรากแรกเกิดนะคะมันก็จะเจริญเติบโตพุ่งลงไปในดินคือเป็นสายตรงเท่านั้นนะคะตัวนี้นะคะจะมีค่อนข้างเยอะนะคะก็คือพืชที่เป็นพืชใบเลี้ยงคู่ส่วนใหญ่จะมีรากแก้วนะคะส่วนใหญ่จะมีรากแก้วนะคะเพราะจะทำหน้าที่ชอนไชลงไปข้างล่างในดินได้ค่อนข้างที่จะลึกนะคะต่อไปค่ะ secondary secondary ก็คือเป็นไงคะลำดับต่อไประดับที่เป็นเขาเรียกว่าถ้าเป็นนักเรียนก็จะเป็นมัธยมนะคะขั้นตอนที่สองนะคะก็คืออ่าหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า lateral lateral คือด้านข้างนะคะมีการขยายออกด้านข้างโอ้ยนึกถึงตัวเราเลยขยายออกด้านข้างนะคะตรงนี้จะเป็นรากที่เขาเรียกว่ามีการต่อเติมขึ้นมาหลังจากที่เป็นอะไรคะประถมและอันนี้เป็นมัธยมเป็นแบบลำดับที่สองนะคะก็คือมีการสร้างขึ้นมาภายหลังจากนะคะเซลล์ที่เราเรียกว่า pericycle นะคะ pericycle ตัวนี้ก็จะเป็น การเจริญด้านข้างพอด้านข้างรากก็จะเลื้อยไปตามพื้นดินขนานไปกับพื้นดินแตกแขนงได้เยอะแยะนะคะอันนี้คือเหมือนกับการแตกสาขานะคะถ้าเราเป็นร้านอาหารก็เนี่ยเป็นการสร้างสาขาเพื่อที่อะไรคะเพื่อที่จะเข้าถึงนะคะตัวที่เป็นน้ำแล้วก็ธาตุอาหารในดินมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะอ่ะต่อไปอันนี้นะคะเราเรียกว่ารากฝอยหรือว่า fibrous fibrous มาจากคำอะไรไฟเบอร์จำได้ไหมคะเคยคุ้นไหมนะคะ fibrous fiber ก็คือตัวที่เป็นฝอยๆย่อยๆยิบๆลงไปเนี่ยนะคะส่วนใหญ่แล้วเราจะพบกับพืชใบเลี้ยงเดี่ยวอ่ะใบเลี้ยงเดี่ยวนึกถึงอะไรหญ้านะคะข้าวโพดอ้อยใช่ไหมนะคะเพราะว่านะคะพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยตัวที่เป็นรากแก้วเนี่ยจะฝ่อนะคะเมื่อมีการเจริญเติบโตขึ้นมานะคะแล้วตัวที่เป็นรากที่เป็นรากฝอยเนี่ยจะทำหน้าที่แทนก็คือทั้งค้ำจุนลำต้นแล้วก็ทำหน้าที่ชอนไชหาอาหารด้วยนะคะอันนี้ก็คือลักษณะที่เป็นรากหลักๆเลยอันนี้จะเป็นลักษณะเขาเรียกว่า advance ขึ้นมาคือเป็นหน้าที่เสริมหน้าที่เพิ่มเติมของรากนะคะเพราะรากบางชนิดเนี่ยทำหน้าที่หลักก็คือยึดแล้วก็หาอาหารอยู่แล้วนะคะแต่ว่ามีบางส่วนที่ทำหน้าที่พิเศษเขาเรียกว่ารากที่ทำหน้าที่พิเศษตัวแรกเลยค่ะรากสะสมอาหารหรือว่า storage root นะคะก้อนนี้ก็คือสะสมอาหารในรูปของแป้งนะคะไขมันโปรตีนนะคะบางทีก็แป้งลักษณะเหล่านี้นะคะก็จะแปรรูปไปเป็นน้ำตาลอีกด้วยเพราะเวลาเรารับประทานเข้าไปก็จะมีลักษณะเป็นไงคะมีรสชาติหวานใช่ไหมคะเช่นอะไรบ้างนะคะรากของกระชายนะคะกระชายที่เราเอามาใช้ทำเครื่องแกงเนี่ยแหละค่ะนะคะแล้วก็มันเทศมันแก้วมันสำปะหลังแครอทนะคะใครไม่รู้จักบ้างนะคะหลายคนเนี่ยแครอทเนี่ยเราเรียนตั้งแต่ประถมแล้วนะคะเด็กเนี่ยรู้จักแครอทอันแรกเลยด้วยซ้ำนะคะอ่าต่อไปค่ะ รากนะคะที่ทำหน้าที่สังเคราะห์ด้วยแสงนะคะเราเรียกว่า photosynthetic root นะคะตรงนี้เนี่ยนะคะเขาจะต้องมีลักษณะพิเศษ signature ของเขาคือจะต้องมีคลอโรฟิลหรือคลอโรพลาสต์อยู่ข้างในนะคะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะพบที่ไหนคะรากกล้วยไม้รากไทรรากโกงกางแต่จะบอกว่าโกงกางมีพิเศษอีกนะเพราะโกงกางเนี่ยจะมีลักษณะพิเศษโดยที่ว่าเขาจะมีลักษณะในการทำหน้าที่อื่นอีกโอ้โหไม่น่าเชื่อว่ารากของพืชจะมีอะไรที่น่าค้นหามากเลยทีเดียวอ่ะทีนี้เรามาดูนะคะรากต่อไปก็คือรากเกาะ climbing climbing ก็คือการปีนการอ่าการปีนป่ายการเกาะนะคะตามกำแพงตามต้นไม้นะคะตรงนี้จะเป็นลักษณะที่เป็นรากของพืชที่เป็นไม้เลื้อยนะคะ climbing ทั้งหมดเลยนะคะเช่นอะไรบ้างลูกรากของพลูนะคะพลูด่างกล้วยไม้นะคะก็คือทำหน้าที่ยึดนะคะส่วนที่เป็น สิ่งปลูกสร้างหรือว่าต้นไม้อื่นๆนะคะแต่ว่าไม่ได้ไปชอนชัยไปแย่งน้ำเลี้ยงอะไรของใครเลยนะแค่เกาะเฉยๆนะคะต่อไปค่ะรากหายใจนะคะเราเรียกว่า respiratory root นะคะก็คือมันก็คือ respiration ก็คือการหายใจนะคะตรงนี้เนี่ยจะมีลักษณะพิเศษก็คือเซลล์ด้านในนะคะจะมีช่องว่างมีลักษณะที่อากาศเข้าไปอยู่ด้านในได้ทำให้ลักษณะของรากเนี่ยลอยขึ้นมาเหนือน้ำนะคะเพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการหายใจของพืชมากยิ่งขึ้นเจอในไหนบ้างนะคะก็จะมีอะไรคะตัวที่เป็นแพงพวยน้ำนะคะที่อยู่ตามริมน้ำลูกผักกระเฉดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะทำให้การหายใจของพืชน้ำเนี่ยเป็นไปได้ดีมากขึ้นด้วยนะคะอ่ะต่อไปอันนี้รากของกาฝากนะคะหลายคนบอกว่าเธอทำตัวเหมือนกาฝากเลยนะเบียดเบียนเราตลอดเลยนะคะจริงๆแล้วกาฝากนะคะก็คือมันมีรากที่เป็นไงคะสามารถชอนเข้าไปลึกนะคะกับต้นไม้ที่มันเกาะอยู่ดังนั้นเราก็เลยเรียกว่า parasitic ก็คือเป็นตัวเบียดเบียนเป็น parasite เป็นตัวที่ไปแย่งชาวบ้านนะคะตรงนี้ได้แก่อะไรบ้างลูกรากของกาฝากและไม่ใช่เฉพาะกาฝากเท่านั้นนะคะต้นฝอยทองหลายคนบอกว่าฝอยทองเป็นยังไงถ้าเราไปต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพเนี่ยบางส่วนที่ยังเป็นสวนอยู่นะคะหนูจะเห็นว่ามันจะมีเส้นเหมือนเส้นบะหมี่อ่ะบะหมี่เหลืองๆอะค่ะครอบอยู่ตามต้นไม้เลยแล้วบางทีเนี่ยเหลืองไปทั้งต้นเลยต้นไม้ที่ยืนอยู่นะตายค่ะแต่ว่าตัวที่เจริญเองเนี่ยคือต้นฝอยทองนั่นเองนะคะอ่ะต่อไปอีกสองอย่างนะคะก็จะเป็น prop root นะคะ prop root นะคะตรงนี้จะทำหน้าที่ค้ำจุนอย่างที่บอกก็คือว่าโกงกางนะคะเขาจะทำหน้าที่หนูเคยเห็นไหมรากโกงกางเนี่ยโอ้โหอย่างลึกลึกลึกเพราะมันเป็นไม้ที่ปักอยู่ที่เลนดังนั้นถ้าไม่มีรากประเภทนี้นะมันอาจจะล้มแล้วก็นอนแพบไปกับน้ำไปเลยนะคะเพราะว่าเขาจะต้องยึดตัวเองให้สามารถอยู่ได้ลมทะเลก็แรงนะคะแถมยังปักอยู่บนเลนอีกโอ้โหอุปสรรคเยอะมากดังนั้นรากค้ำจุนตัวนี้จะช่วยให้เขาสามารถเขาเรียกว่ายึดพยุงลำต้นอยู่ได้ไม่ให้ล้มได้ง่ายๆนะคะต่อไปค่ะรากหนามนะคะทรอนนะคะ thorn root ตรงนี้จะทำหน้าที่อะไรคะทำหน้าที่นะคะปกป้องนะคะต้นเนี่ยไม่ให้ได้รับอันตรายนะคะนอกจากเป็นรากแล้วก็ทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันให้ด้วยนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูลักษณะรากที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยค่ะนะคะหนูจำอะไรได้บ้างนะคะจำอะไรได้บ้างอ่าลองทดสอบตัวเองซินึกดีๆโอ้ยที่พูดมาเอาจบแล้วหรอไม่รู้ตัวนะคะลองมาตอบคำถาม ทุกครั้งที่เราเรียนไปครูขอแค่สามคำถามเท่านั้นนะคะถ้าตอบได้สามคำถามจบครบคาบนะคะครบคลิปนี้นะคะคำถามข้อแรกเลยข้อที่หนึ่งบอกว่าอะไรคะพืชได้รับน้ำและธาตุอาหารทางใดนะคะพืชได้รับน้ำและธาตุอาหารทางใดอ่ามาดูข้อที่สองกันข้อที่สองบอกว่าถ้าพืชไม่มีขนรากเลยหลายๆคนโอ้ชอบชอบเขี่ยออกไงนะคะแล้วก็เอาไปปลูกใหม่แล้วลองดูนะคะจะมีผลต่อการเจริญเติบโตอย่างไรนะคะอ่าจริงๆแล้วถ้า ที่เป็นข้อนี้มันไปสู่การทดลองได้ด้วยนะใครอยากรู้ไปลองดูเองนะคะก็คืออะไรลูกสมมุติว่าเราปลูกไว้อาจจะไม่ได้ปลูกในดินเพราะมันจะต้องถอนหลายทีใช่ไหมเราปลูกในน้ำอย่างพวกที่เป็นไฮโดรโปนิกก็ได้แล้วเราก็ไปไปถอนไปขูดไอตัวที่เป็นอะไรคะขนรากออกแล้วดูซิว่าการเจริญเติบโตของพืชมีความแตกต่างกันไหมอ่าอันนี้ทิ้งไว้ให้ไปคิดใครอยากลองก็ไปลองดูเองเนาะนะคะต่อไปข้อที่สามนะคะยกตัวอย่างรากที่ทำหน้าที่สะสมอาหารมาสามตัวอย่างเอาเนี้ยเอาเอาแค่หน้าที่ง่ายๆก็คือเป็น storage root ก็คือรากสะสมอาหารเนาะยกตัวอย่างมาเพราะว่าเด็กๆอาจจะนึกได้เร็วกว่ารากชนิดอื่นๆเนาะนะคะแล้วเราก็มาต่อนะคะในการเฉลยนะคะหลายคนบอกว่าตรงที่หนูพูดเนี่ยโอ้โหหนูตอบได้เลยอาจารย์พูดคำถามปุ๊บหนูตอบได้เลยทันทีอ่าดีมากเลิศนะคะข้อที่หนึ่งก็บอกว่าอะไรคะพืชได้รับน้ำและธาตุอาหารนะคะจากทางใดก็คือตอบเลยค่ะทางรากนะคะแต่ว่ารายละเอียดก็คือรากส่วนไหนที่ทำหน้าที่ในการรับน้ำอันดับแรกลูกก็คือ root hair ก็คือขนรากถูกต้องไหมนะคะที่ครูอธิบายไปเมื่อต้นต้นคลิปเนาะนะคะต่อไปค่ะข้อที่สองนะคะถ้าพืชไม่มีขนรากไม่มี root hair เลยเนี่ยเกิดอะไรขึ้นอย่างที่บอกคือถ้าใครอยากไปทดลองไปทดลองเองแล้วมาเล่าให้เพื่อนฟังด้วยนะคะก็คืออะไรลูกการดูดน้ำและอาหารเนี่ยจะน้อยลงลดน้อยลงเพราะอะไรเพราะว่าพื้นที่ผิวในการสัมผัสน้ำและธาตุอาหารมันน้อยลงนะคะทำให้พืชเนี่ยอาจจะเจริญเติบโตได้เป็นไงคะช้าลงด้วยนะคะเพราะว่าได้รับอาหารน้อยลงอ่าต่อไปค่ะข้อที่สามนะคะจงยกตัวอย่างหรือยกตัวอย่างนะคะนักเรียนเนี่ยยกตัวอย่างนึกภาพออกมาว่า รากที่ทำหน้าที่สะสมอาหารเนี่ยนะคะเอาแค่สามอย่างครูอาจจะเผื่อๆมาไว้หลายๆคนอาจจะซ้ำกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เป็นแนวคำตอบเนาะนะคะมีอะไรบ้างลูกมันเทศนะคะแครอทนะคะบีทรูทที่มันเป็นสีชมพูชมพูอ่ะนะคะเอามาทานกับสลัดอุ้ยอร่อยมากเลยนะคะขิงนะคะแล้วก็กระชายนะคะอันนี้ก็คือที่เราเข้าใจเรารู้จักกันบางคนเดินตลาดเห็นครบทุกอย่างเลยนะคะและหลังจากนั้นออยากให้เป็นการบ้านเอาไปลองทดลองเองเนาะนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเล่าสู่กันฟังสัปดาห์นะคะถัดไปก็คืออะไรลูกอยากให้นักเรียนเนี่ยปลูกเอาง่ายๆเลยบางทีเนี่ยอาจจะปลูกตั้งแต่ประถมด้วยซ้ำนะคะถั่วเขียวอืมง่ายๆนะคะแล้วก็ข้าวโพดนะคะปลูกเลยใช้ทุกอย่างให้เหมือนกันเลยค่ะ กระถางเหมือนกันดินเท่ากันรดน้ำในบริเวณเดียวกันปริมาณเท่ากันไปเรื่อยๆเลยนะคะหนึ่งสัปดาห์ถอนขึ้นมาเลยนะคะบางคนอุ้ยหนูเสียดายอ่ะปลูกไว้เยอะๆถ้าเสียดายนะคะถอนขึ้นมาแค่อย่างละต้นก็ได้ลูกแล้วก็มาเขียนบรรยายดูสิคะว่านะคะพืชสองชนิดนี้รากเขามีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรถ้าเป็นไปได้ถ่ายรูปถ้าเป็นไปได้วาดภาพแล้วขีดลักษณะที่มีความแตกต่างกัน หนูสามารถดีไซน์การนำเสนอได้หมดหนูจะดีไซน์การนำเสนอเป็นแบบภาพสามมิติเอามาให้ดูเลยตัวอย่างให้ดูเลยก็ได้หรือจะเป็น PowerPoint ก็ได้หรือจะเป็นในรูปของแผงบอร์ดโชว์เป็นนิทรรศการก็ได้อันนี้ Open นะคะแล้วเรามาคุยกันในห้องเรียนนะคะหลังจากนั้นเราก็มาดูว่านะคะเกณฑ์การให้คะแนนของครูเป็นยังไงนะคะอันแรกเลยข้อมูลถูกต้องครบถ้วนอันเนี้ยแน่ๆเลยครบถ้วนด้วยถูกต้องด้วยนะคะภาษาที่ใช้เป็นไงลูกกระชับได้ใจความสะกดถูกต้องเน้นคำว่าสะกดถูกต้องเราเป็นคนไทยภาษาไทยให้ต้อง เป๊ะเลยนะคะสะกดถูกต้องไม่ถูกต้องหนูก็ลองดูแล้วก็ให้เพื่อนช่วยดูก็ได้นะคะสามค่ะความคิดสร้างสรรค์ความสวยงามและความน่าสนใจอย่างที่บอกคือครู open ทุกอย่างในการนำเสนอดังนั้นหนูก็ทำ create ยังไงก็ได้ให้มันมีความน่าสนใจนะคะแล้วก็การนำเสนอนั้นอักขระชัดเจนรอเรือลอลิงน้ำเสียงน่าฟังนะคะเอาไปเลยสี่คะแนนและสุดท้ายตรงต่อเวลาอันนี้อยากจะปลูกฝังมากในการนำเสนออะไรก็ตามนะคะเรารักษาเวลาของเราใช้เวลาของเราให้คุ้มค่าแล้วไม่เบียดเบียนเวลาของคนอื่นโอเคไหมนะคะอันนี้ก็คือเป็นลักษณะที่ครูอยากเห็นในภาพห้องเรียนของเรานะคะสำหรับเรื่องรากนะคะเราจบไว้แค่นี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรื่องหน้าเราจะมาดูเรื่องอะไรนะคะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีค่ะ